สวัสดีจ้าทุกคนพ้อกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมากินของแซ่บๆอีกเช่นเคยนะคะ กับตำเส้นเล็กนะคะ ทุกคนใส่หมูยอแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูค่ะทุกคนแล้วก็มีหนังไก่ด้วยจ้ะทุกคนนี่เห็นบอ
มาจ้าทุกคนเราก็จะมาทำเมนูจากเส้นเล็กของเราวันนี้นะคะ เนื่องจากนะคะที่พี่แล้วเราก็ซื้อเส้นเล็กมาประมาณหนึ่งกิโลนะคะ ทุกคนอยากกินบะเมินนะคะ เราต้องทำให้หมดเลยหาคิดเมนูนะคะ มาทำกินวันนี้เลยนะคะ ทุกคนลำดับแรกนะคะ ก็ลวกลูกชิ้นกับหมูยอนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นมาพักไว้ก่อน เราก็จะมาลวกเส้นเล็กต่อนะคะ ทุกคนตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้แล้วก็ค่อยๆนะคะ ต้มเส้นให้สุกแล้วค่อยตักขึ้นไปพักไว้ก่อนเลยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาใส่พริกสดลงไปนะคะ ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกแห้งนะคะบดละเอียดแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมาตำแบบนี้ตำให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วเราก็ไปใส่ถั่วฝักยาวนะคะหักใส่แบบนี้เลยนะคะ ทุกคนเราก็จะตำแบบว่าพอหยาบแต่ไม่ละเอียดมากนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาปรุงนะคะรสด้วยน้ำปลาร้านะคะ แล้วก็น้ำปลาของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ใส่น้ำมะขามลงไปสักนิดหนึ่งนะคะ เติมผงนัวลงไปนะคะ ใส่ไปเยอะๆเลยนะคะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปสักเล็กน้อยนะคะคลุกเคล้าให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลละลายดีนะคะเราก็จะมาใส่มะเขือเทศนะคะ ของเราลงไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนจากมะเขือเทศเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่มะนาวเพิ่มลงไปอีกด้วยนะคะ ทุกคนนี่มะนาวสักหนึ่งซีกนะคะ แล้วก็มะกอกนะคะ ทุกคนมะกอกสุกแล้วนะคะทุกคนเราก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ นวดนวดนวดนะคะ ขยี้ขยี้แบบนี้นะคะ ให้มะนาวแบบมีออกความเปรี้ยวออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาเส้นเล็กของเรานะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยร้อนๆค่ะทุกคนเห็นปะมีไอขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ลูกชิ้นกับหมูยอลงไป แล้วก็ค่อยนวดขึ้นมาแบบนี้ค่ะทุกคน อุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคน นี่ค่ะสามารถแบบว่าเอาไปเฮ็ดกินได้แบบจุกๆเลยนะคะ ทุกคนนี่เลย เสร็จแล้วก็ใส่นะคะ ผักชีฝรั่งนะคะ ลงไปนะคะ เพิ่มความหอมนะคะ ทุกคนนี่ไงเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนอุ้ยน้ำลายแตกค่ะทุกคนเทใส่ถาดนะคะ จัดเตรียมไว้กินนะคะ ต่อไปเราก็จะมาโรยท็อปปิ้งนะคะ ด้วยกระเทียมเจียวเพิ่มไปอีกนะคะ เพิ่มความอร่อยเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ
สวัสดีจ้าทุกคนพ้อกันอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้เราก็จะมากินของแซ่บๆอีกเช่นเคยนะคะ กับตำเส้นเล็กนะคะ ทุกคนใส่หมูยอแล้วก็ลูกชิ้นลูกชิ้นหมูค่ะทุกคนแล้วก็มีหนังไก่ด้วยจ้ะทุกคนนี่เห็นบอคิดอยากกินนะคะ ทุกคนเราซื้อเส้นเส้นเล็กกว่าซื้อเป็นหอยไงมาเรายานกินบ่เบิดก็เลยบอกก็เลยแบบเอามาดัดแปลงเป็นเมนูนะคะ หลาย ๆ อย่างที่เราชอบกินหรืออยากกินค่ะทุกคนก็เลยแบบว่าเอามาตำนะคะ ทุกคน แต่ขนาดตำยังกินบ่ทันได้เบิดนะคะทุกคนยังเหลืออีกครึ่งห่อนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะติดตามนะคะ ต่อไปว่าเราจะทำเมนูอะไรอีกนะคะ ทุกคนเกี่ยวกับเส้นเล็กนี่แหละถ้าคนกินให้มันเบิดนะคะทุกคนเดี๋ยวเบิดอายุ มาค่ะ เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ทุกคน มาส่งน้ำอีกเช่นเคยนะคะ นี่เลยนะคะ Alfa Chlorophyll Plus นะคะ ทุกคนตัวเดิมที่เราชอบกินนะคะ ทุกคนแน่ เป็นตัวที่ช่วยนะคะบำรุงนะคะ สุขภาพของเรานะคะ ที่เรากินของเผ็ดหรือว่ากินอาหารแบบจุกๆแน่นๆนะคะ กินเยอะๆนะคะ ทุกคนตัวนี้สามารถช่วยเราได้นะคะ ทุกคนเป็นตัวช่วยสำหรับ เอ่อระบบขับถ่ายนะคะ ทุกคนล้างสารพิษในร่างกายนะคะ ให้เราร่างกายสะอาดสะอ้านนะคะ ทุกคนผิวพรรณก็จะดีขึ้นนะคะ ทุกคนตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ทุกคนใครแบบว่ามีปัญหานะคะ เกี่ยวกับสุขภาพขับถ่ายไม่ตรงเวลานะคะ ทุกคนตัวนี้ก็สามารถช่วยได้ค่ะ ทุกคนกินวันละหนึ่งช้อนตวงนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ทุกคน กินพร้อมมื้ออาหารก็ได้นะคะ ทุกคน กินตอนเช้าตอนท้องโล่งๆก็ดีเหมือนกันค่ะ ทุกคนแต่ว่าแนะนำว่าให้กินตอนกินกับข้าวนี่แหละทุกคนมันจะได้แบบว่าตื่นเช้ามานะคะ จะระบบขับถ่ายทำงานนะคะ ทุกคนท้องก็จะโล่งสบายมากนะคะ ทุกคน นี่เทน้ำลงไปนะคะ ทุกคน ใส่น้ำแข็งเย็นๆนะคะ จะได้สดชื่นนะคะ ทุกคนทานง่ายไม่เหม็นเขียวนะคะ ทุกคน ไม่ฉุนด้วยนะคะ รสชาติเหมือนน้ำเปล่าปกตินะคะ ทุกคนรสชาติไม่เปลี่ยนไปเลยนะคะ ทุกคน แบบทานง่ายมากๆนะคะ ทุกคนนี่ เราปิดฝาก่อนนะคะ ทุกคนมันสิเหี่ย โอ้ยมันปิดว่าได้อ่ะ นี่เลยนะจ๊ะแล้วก็จะคนคนคนให้เข้ากัน เออนี่ไงอ่าชิมให้ดูก่อนนะคะ สดชื่นค่ะทุกคน มาตั้งไว้ตรงนี้นะคะโอเคหิวแล้วนะคะ ทุกคนมากินกันเลย เฮ้ยกินเต็มถาดเลยมื้อนี้นะคะ ทุกคนอ่ะ เราก็จะกินไปเลยโรยกระหอมกระเทียมเจียวจ้ะทุกคนโรยกำจิ เราโรยกระเทียมเจียวไปด้วยนะคะ ทุกคนอู้ นี่จ๋ากินเลย อืม หนังไก่ทอดจ้ะทุกคน อืม มันผักนำ มันดูดน้ำเร็วมากทุกคนดูดจนแห้งหมดเลย <laughs> มันอย่างเนี่ยรสชาตินะคะถ้ามันดูดน้ำน้ำปลาร้าไปเยอะๆมันจะได้อร่อย อืม โอ้ มันเหนียวมาก อืม หมูยอ อืม แซ่บแห้งทุกคน โอ้ มันเหนียวนะจ๊ะ ดึงดึงดึงเลยนะคะ เด้งดึงดึงเด้งดึง หนังไก่กรอบๆด้วยคน กรอบจริง โอ้นะ เหนียวคักจ้ะ เหนียวคักเหนียวโพดนะโอ้จะได้กินดีดีป่ะเนี่ย อย่าดีใส่ตาฉันนะ เออ นี่ฮะ เป็นก้อนเลยมันเนี่ยอืม เผ็ดแบบนี้เนี่ยโอ้ ยังไม่กี่คำไปเห็นแล้ว เผ็ดค่ะทุกคนโอ้ยใส่พริกหลายโพด ปากเวอร์เลย อ่ากินต่อทุกคนใกล้หมดแล้วอีกนิดเดียว อืมกินหมูยอให้หมดนะ อืมกรอบมาก ฟันหักหรือเปล่าเนี่ย กินลูกชิ้นกับหมูยอให้หมดเลยทุกคน เสียดายอ่ะกินไม่หมดเนี้ย เส้นเหลือบ่เป็นอย่างค่ะทุกคนแต่ต้องกินหมูยอกับลูกชิ้นให้มันเบิด อือฮึ นะก่อนค่ะทุกคน เฮ้ย เย็นสดชื่น อืม โอ้ยเผ็ดคัก อืม
กรอบคักไก่เนี่ยไก่กรอบคัก มันฟันสิหักเลยเนี่ย อ้ายเย็นสุด <laughs> หมดแก้วพอดี โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะผู้ใดมักนะคะฝากกดไลค์นะคะกดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจกันนำนะคะแล้วที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะคะทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะไปแล้วพ้อกันใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า